ทักทายยามสายจ้า เราเจอผลไม้ป่าทุกคน ลูกสวยๆ หวานฉ่ำเลยนะคะทุกคนเนี่ย ถ้าเป็นลูกแดงๆ จะฝาดๆหน่อย แต่ถ้าสุกงอมอย่างนี้นะหวานหวานเจี๊ยบเลย ผลไม้ป่าจ้า อยู่ในป่ายางเราแหละทุกคน หวานฉ่ำๆ ลูกสวยด้วย ทักทายยามสายจ้า เรามาหยอดน้ำกรด หยอดน้ำกรดก็เจอผลไม้ป่า ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูจ้าทุกคน